สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุขคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมราคางัวน้ำกันนะครับมื้อนี้
ครับ พูด
มันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับเข้าไปรับชมน้ำกันได้เลยครับ
ตัวละสิบสาม เก้าห้า
อันนี้เท่าไหร่ก่อนครับ
เก้าห้าคู่
คู่นี้เท่าไหร่ก่อน
สิบสามตัวละสิบสามตัวละเก้าหก
เศร้าหก
อย่าไปตัวเขาเด้มันสิว่าราคาขึ้นเด้
ตัวละสิบสาม อันนี้แม่กับลูกวะหรือแม่
บ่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 มันมันนั่นเป็นแม่เพียวเบิดคนโต
แม่พันธุ์ แม่เปียวทั้งสองตัวเนาะนะ
ครับลูกลูกคนขายออกแล้ว
ลูกขายออกแล้วนะครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งหน้าก่อน
ตัวนั้นซาโลเล่ได้ตัวนั้น
นะอันนั้นชาลูเล่เนาะตัวขาวเนาะ นะครับอ่ะ แล้วนี่ดิโคมนี่ดิ
เนื้อดีเงาดี คนนี้ไก่เศร้าหกคือกัน
สองหมื่นหกเนาะนี่เนาะสองหมื่นหกนะครับ
ครับ
เป็นแม่เปียวคือกันบ่
ครับผม
แม่แยกลูก
แม่อยากลูก
แม่แยกลูกสองหมื่นหกนะครับพี่น้อง
นี่จะตัวอ้วน
สองหมื่นหกนี่ตัวงามๆใหญ่ๆหนาๆนะครับผู้มองหาจากได้เอาไปเลี้ยง นะครับต่อรองได้ เอา ลามีเบอร์โทรบ่เอาพ่อเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
สี่สามห้าสาม
สี่สามห้าสาม
พ่อตา
พ่อตานะ
ครับ
มัตตบ้าน
มันมีนะตำบลนักกว้างนี่ครับ
ตำบลหน้ากว้างเนาะเอา
ของแมว
เบิ่งกัน ห้อยน้อยนะครับหน้าตา
ของแมว
โอ้มื้อนี้หยุดเนาะมื้อนี้เนาะ
ตัวละสิบสาม
ใกล้ปิดเทอมแล้วบ่ ใกล้แล้วเนาะนะครับ เขาแม่นี่นะครับพี่น้องเอาบ่ได้เอามาบ่ ใช่นี่ติ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เท่าไหร่เนี่ย
แกว่าติ
ราคาไหนครับเนี่ย
กับบ่รถงัดมาจนว่าขาใบ
ฮะ เศร้าหนึ่ง สองหมื่นบาทเบิ่งเขานะครับ
นี่
แม่ท้องบ่ ท้องบ่ บ่โอ้ซื้อเขาเวอกันนะครับสองหมื่นบาทนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับพี่น้อง สองหมื่นบาท พ่อมีเบอร์บ่เบอร์โทรมีบ่
โทรหารถ
เอา โอ้อยู่น้ำเพิ่น <laughs> เอามาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัดเอา
จะมีบ่
โชคโชคกันหมานสัตว์พ่อ เอามาเบิ่งกัน
ของดีราคาถูกครับผม
ของดีราคาถือสามตัวบ่ครับ
สามสี่ตัวครับ
สี่ตัว
สามหมื่น
สี่ตัวตัวใดครับ
ห้า หนึ่งสองสามสี่
อ๋อสี่ตัวดีเนาะ
ครับสามหมื่นห้า
อ่านแม่ลูกบ่
เนี่ยลูก
อันนี้ลูกตัวใหญ่นี่เพิ่นตัวลูกตัวนี้บ่
ตัวนี้ตัวนี้ลูกคู่กัน
อ๋อครับ เท่าไหร่ก็
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านี่สี่ตัวเนาะ
ครับ
โอ้ราคานะครับพี่น้องเป็นจะซื้อไปเลี้ยงนะครับ อ่าน สี่ตัวสามหมื่นห้า
ครับ
ตัวรองได้อีก
ต่อรองอะไรอีก
ตัวรองได้อีกครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ ราคา
ของดีราคาถูก
งัวของดีราคาถูกนะครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
สามสองแปดเก้า
สามสองแปดเก้า
ไปหาเลยตลาดนัดพกกระบือเจ้ากุจับวันพุธไปเอาพุ่น
ครับ ถือขนาดเป็นบ่
คือขนาด
ครับเอาโชคโชคกันหมานครับ โอ้คนหลายวัวก็หลายมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ โอ้โทษโทษโทษ โคมนี่เท่าไรล่ะห้อย
เพิ่นขายเพิ่นขายเรียบร้อยแล้วครับ
ขายแล้วบ่
ครับ
เท่าไรล่ะ
นี่ เนี่ยพวกนี้เพิ่นขายสักเก่าครับ
สองหมื่นเก้าเนาะ
ครับ
สองหมื่นเก้าเป็นแม่สาวนะครับพี่น้อง สองหมื่นเก้า ครับ เอาโชคโชคกันหมานครับห้อย ของแม่บ่ครับ
แม่น
อันนี้แม่ลูกบ่
พูดแม่ลูกหัวโล้นพุ่น
แม่ลูกหัวโล้นพุ่นติ
แม่น
ใส่อันนี้บ่หัวโล้นตัวนี้บ่
บ่ตอน
โอ้ตัวนี้เนาะ อ่านห้องไว้เท่าใดแม่
ห้องไว้สี่หมื่น
สี่หมื่นบาทเนาะหัวโล้นนะครับพี่น้องลูกตัว ตัวเมียเนาะ
ก็แม่
ลูกตัวแม่นะครับแม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับลูกที่ใดครับ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองป๊าด สีแดงช่ำๆนะครับพี่น้องลูก ข้ออยู่ๆเนื้อหนังดีนะครับพี่น้องแม่หัวโลดนะครับเท่าไหร่ก็
สี่หมื่น
สี่หมื่นบาทเนาะสี่หมื่นบาทห้องไว้ต่อรองได้นะครับ
ได้
เอามาเบิ่งแม่สาว
อันนี้ตะเถิกอันนี้
โอ้ตัวเถิกเนาะ งัวเนื้อนะครับเท่าไหร่ล่ะนี่
อันนี้สิบสาม
สิบสามเนาะ
สาม
หมื่นสามนะครับพี่น้องหมื่นสามเอาแม่ฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งสามห้าสี่
หนึ่งสามห้าสี่นะครับพี่น้อง แม่
แม่นาง
ครับแม่นางเนาะมาแต่บ้านได้ละแม่
มาตามเพื่อนต้นสะอาด
โนนสะอาดอ่ะโชคโชคกันหมานครับแม่ เฮ้ย ห้อยขายแล้วบ่
ยังครับยัง
ยังเนาะแม่ลูกนะครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
บ้านร้อยสามสิบเจ็ดจุดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ไปไปสามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองนะครับลูกที่ใดเนาะ
น่าจะลูกสามครับตัวนี้
ลูกสามเบิ่งลูกนะครับโอ้ทรงลูกสวยนะครับพี่น้อง
ไม่ฟังกระทับอีกแล้ว
ลูกลูกงามๆนะครับแม่กะทับเดี๋ยวเนาะ
ครับ
ทับได้จักเดือนเนาะ
สามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนกว่านะครับ อ่ะ มีคมเดียว
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดครับ
สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องเอาสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับฝนกระตกครับพี่น้องเอาโชคๆกันหมานครับ
ครับ
ปาด ห้อย
ครับ
อันนี้ตัวแม่เบิดบ่
แม่เบิดครับ
แม่สาวหรือแม่ใด
แม่ได้ลูกตัวนี้ลูกสองครับตัวนี้ลูกแรกครับ
ตัวนี้ได้ลูกสองอันนั้นได้ลูกแรกแยกลูกเพิ่นออกไปเนาะ
ครับผม
ห้องไว้เท่าใดครับเนี่ย
คู่นี้สี่หมื่นเจ็ดครับ
คู่นี่สี่หมื่นเจ็ดนะครับแม่นี่สูงประมาณ ร้อยสี่บ่
ครับร้อย
ร้อยสี่กว่านะครับพี่น้องเบิ่ง อ๋อแม่บักใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่งอ่าหัวโล้นบัดตัวนี้
ครับผม
หัวโล้นธรรมชาติเป็นบ่
ครับบอครับเฮ็ดด้วยครับ
โอ้ได้เฮ็ดเขาอยู่นะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับ มุนท้ายนะครับพี่น้อง มึงลำตัวนี่แต่แม่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องเกียขี้ตม โอกโลกนะครับพี่น้อง เอาห้อยฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
แปดหนึ่งหกครับ
แปดหนึ่งหก
ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดครับ
ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด ห้อย
ผมครับ
บอมนะครับพี่น้อง แม่พันแม่บักใหญ่เอาโชคๆกันหมานครับ โอ้แม่นี่ แม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกสามสิบสองจ้า
แม่ลูกนี่สามสิบสองเนาะลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ตัวเธอ
ลูกตัวเถิกนะครับแม่นี่สูงประมาณร้อย สามสิบเจ็ดสามแปดเนาะ แม่นบ่
บ่รู้บ่ได้บ่ได้แท้
บริแทกเนาะอยู่ประมาณนี้นะครับลูกที่ใดล่ะครับ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับ ห้องไว้เท่าไหร่ก่อน
สามสอง
สามหมื่นสองนะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับเบิ่งลำตัว เบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง โอ้หน้าสวยๆนะครับพี่น้อง ลูกตัวผู้นะครับ เอามาคมเดียวบ่ ฝากเบอร์โทรไว้อีกเนี่ย
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
เจ็ดสี่สามเก้า
เจ็ดสี่สามเก้า นะครับพี่น้องโคมเดียวนะครับสนใจทักเข้ามาเนาะนะครับอ่ะโชคๆกันหมานครับ
ตัวละสิบสองเจ็ดแปดร้อยนะ
ตัวละสิบสอง
ครับเจ็ดร้อยแปดร้อยนะ ตัวนี้สิบสองเจ็ดร้อยนี่
ตัว ตัวนี้สิบสองเจ็ดร้อยเนาะ
ตัวนี้สิบสองแปดร้อยเนี่ย
อันนี้สิบสองแปดร้อย
ครับผม
แล้วตัวทั้งในดิ
พอกัน
ทอกันนะครับพี่น้องเอานะครับพี่น้องแม่สาวสุมนี่เนาะ
นี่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  ครับ
นะครับโอ้สับสนนะครับนึกว่าของพ่อพาดนะครับ
นะของตัวนี้
เอา นี่ละอันนี้แม่แม่สาวทั้งสี่ตัวเนาะ
ครับม่านแล้วนะครับแล้วเนี่ย
อันนี้แม่นี่ทับแล้วเนาะนะ
ครับอีแดงครับแล้วนี่น้องนี่ลูกครับ
อันนี้ทับแล้วนะครับอันนั้นแม่สาว
นี่ลูก ครับนี่สาว
นะครับเอา
ราคาสิบสองแปดร้อยครับ
ครับอันนี้สิบสองแปดร้อย
ครับ
อันซุ้มนั้นซ้ำกันบ่สิบสองแปดร้อย
ครับซ้ำ ครับ
อันนี้จัง
ตัวนี้ ตัวนี้สิบสองเจ็ดร้อย
สิบสองเจ็ดร้อยเอาฝากเบอร์โทรไว้
ครับ ฝากเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
สองสองหกสี่
สองสองหกสี่เบิ้ง
ครับผม
ห้อยก่อนนะครับ
มักซีด้วยผม
มักเล็กหลักสี่เนาะ
ครับมักรักซีเนี่ยทั้งดีทั้งดีๆเด้อทั้งเอฟซีทั้งหลายทั้งคนก็ได้
<laughs> โอ้ตั้งฟาร์มได้เนาะนี่เนาะตั้งฟาร์มได้นะครับพี่น้องเอาโชคโชคกันหมานครับ
ครับตั้ง ครับผม
เดี๋ยวแม่เดียวมันมาพ่อ โอ้แม่นี่สิบ สิบสอง สิบสองทวนบ่ แม่สาวนะครับต่อรองได้แม่สาวโอ้ หลังยาวดีเอาพ่อเบอร์โทร ศูนย์แปดสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สามศูนย์หกเก้า พ่อพาดนะครับอยู่ในคอกคุณ <laughs> หลบฝนหลบฝนเอาโชคโชคกันหมานครับ
ผู้ที่กสิขายครับเนี่ยเอาให้ได้เนี่ย
คู่นี่ที่ โอ้ เออ เท่าไรล่ะคมนี่
คู่นี้เพิ่นห้องไว้สิบสามมาท่านครับต่อรองได้
สิบสิบสามเนาะคมนี่สิบสามต่อรองได้
ครับสิบสามต่อรองได้ครับ
ขาดน้ำเลี้ยง
ผู้ชายมาซื้อกับรถหน่อยผู้หญิงมาซื้อรถหลาย
บ่ <laughs> ผู้หญิงมาซื้อรถหลายเนาะผู้ชายอัน รถหน่อย
ครับผม
นะครับไว้
หุ่นเพิ่นไดเอทช่วงนี้ครับตัวเดียว
เออ
มันได้เป็นจังซี่
<laughs> ไดเอทดิ
น้อยพ่อยาไม่เขาไม่กะกะกะสิไม้ขึ้นดอก
ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้สัน
ต่อรองได้ครับพ่อต่อรองได้ครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดไปคู่ได้สิบสาม
ครับ
ครับต่อรองเพิ่นได้ครับ
ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้มีบ่
นี่ครับศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สองสามหนึ่งสาม
สองสามหนึ่งสาม
ครับผม
เอา
ครับต่อรองได้ครับผู้หญิงโทรมาลดทันทีห้าร้อย
อ่า ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงโทรมาเดี๋ยวนี้ลดห้าร้อยบาท
เออ
ผู้ชายเอาไปก่อน
ครับเอาโชคโชคกันมาอันสัน
เรื่องครูบอกว่า ตัวไหน
เอาแม่ลูกนี่ของพ่อบ่
แม่แม่แม่
ให้ลูกเพิ่น
แม่
เอาลูกน้อยๆนึงตัวนี้
แม่ลูกแม่แม่
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
แม่ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ได้บ่พ่ออาทิตย์บ่นี่
บ่บ่บ่นี่ประมาณ
อ่านะครับแม่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย สูงอยู่ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดเนาะ อันเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
ห้าพัน
หมื่น
สิบห้าพัน
หมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้อง ลูกลูกที่ใดเนาะ
ลูกที่สอง
ลูกที่
สามที่สาม
ที่สามเนาะนะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับลูกน้อยๆหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้เนาะ
ร่างได้อยู่ตั้งหาก
เอาเอามาคมเดียว
ว่าเส้นเดียว
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสองสาม
สี่หนึ่งสองสาม
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดพ่อมันจะบ้านไหนเนาะ
เชียงหวางเชียงหวาง
เชียงหวางนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาน้ำพ่อนะครับพี่น้อง สนใจทักเข้ามาครับพี่น้องโชคโชคกันมานครับพ่อ เอาห้อยเบลลี่บ่ได้มาบ่
ครับ
บ่ได้มาบ่
นี่ครับ ตัวนี้แม่นเบิดเลยครับ
นี่นี่ แม่สาวนี่ติ
จับ
แม่สาวตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้านะครับพี่น้องแม่สาว เป็นงัวเนื้อนะครับพี่น้อง
ครับเนื้ออยู่แต่ว่าติดดูกเนี่ย
ติดดูกแน่ที่
<laughs> เนื้อติดดูกครับได้เรียบ
เอาซุมนี้เด้แม่ลูกบ่
แม่นครับแต่แม่
แม่ลูกลูกเพิ่นมันตัวแดงเห็นเป็นบ่
ตัวนั้นครับ
โอ้ตัวพุ่น โอ้ตัวพุ่นครับพี่น้อง ตัวน้อยหันนะครับแม่ลูก อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งหมื่นบาทเนาะหนึ่งหมื่นบาทนะครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ครับ
เอาไปเลี้ยงไปขุนเอานะครับอ่านแล้วตัวนั่นเด้แม่สาวน้อยบ่
ครับตัวนั้นขายแล้วครับ
ขายแล้วเนาะนะครับขายเท่าไหร่ละแม่สาว
ครับ สองพันห้าครับ
สองพันห้านะครับเอา ราคาสองพันห้าบ่ สองพันห้านะครับพี่น้องเอา นะครับ สองพันห้า
ครับ
เป็นตาเอานะครับพี่น้องฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
ห้าสี่สามเก้า
ห้าสี่สามเก้านะครับเอามาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับพี่น้องลูก ลูกเพิ่น นี่ลูกแม่นี่นะครับพี่น้อง ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องเอา อันนี้ของอัน พ่อบ่
ครับผมครับ
แม่แม่แม่
ตัวแม่ทั้งสอง
ท้องไปครับ
บ่แน่ใจได้
บ่แน่ใจเนาะ
ก็ซื้อมาครับ
อันแยกลูกเพิ่นออกบ่
บ่ได้แยกเลย
บ่ได้แยกเนาะ
มามาอย่างสี่เลยครับ
เอามาจากสี่เลยนะครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไหร่เนาะ
สามหมื่นสามห้าร้อยครับ
สามหมื่นสามห้าร้อยป้าดแม่บักใหญ่สูงบ่ร้อย
ห้าสิบกว่าได้
ห้าสิบกว่าได้นะครับ แม่นี่เด้
แม่นี่ สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องป้าดแม่บักใหญ่บักนา นะครับพี่น้องอันนี้แม่นี่สองหมื่นเจ็ด นะครับเพิ่งค่าย
ห้อยทันบ้านทอนไง
ป้าดพันบักใหญ่
หน้าคา
นะครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าศูนย์เก้าห้อยทันบ้านทอนไง
ครับมาเบิ่งเอาแม่พันแม่บักใหญ่นะครับ โชคโชคกันมาครับ
นี่ว่าไว้ยังนี้ ไปมันรวด
พ่อแม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับ
สองหก
สองหมื่นหกลูกตัวผู้นะครับฟ้าลูกบักงามเลยลูกใหญ่หนาดีแม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อย
สี่สิบสามสิบนี่
สามสิบเนาะ